เฮ้ย ตื่นได้แล้วนะยายเบื้อก
อ๋ออีหยา
อีขทุย
แต่โยชิโกะจังก็น่ารักกว่าจริงๆนี่นา กูปะ
กูขอหลบหน่อย กูเพิ่งไปแกล้งคนอื่นมา
ปีโป้มึงอยู่ไหนวะ เอามือมาจกดาบกูทำไม
ฮะ กูบอกว่าอย่าพูดดัง
โทษนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงหนึ่งล้านน้องเลือกเลขอะไร
ยี่สิบ
ดีใจด้วยค่ะน้องได้เงินยี่สิบบาท
ทำไมมึงโง่อย่างนี้วะ
ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงหนึ่งล้านน้องเลือกเลขอะไรคะ
ยี่สิบเอ็ดโอ้
Fuck you.
ขอโทษนะครับพี่พี่ทำกระเป๋าตกหรือเปล่าครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะสร้อยคอพี่พี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ตอนที่ฉันยังเด็กอ่ะแฟนฉันเอามาให้แต่หลังจากที่เขาไปเดินป่าเขาก็หายตัวไปเลยทุกคนต่างก็บอกว่าเขาอ่ะ
โดนสิงโตกิน
พี่ตูน
ไม่อ่ะผมชื่อพี่โป้ What the fuck พี่ครับเอาเป๊ปซี่แก้วหนึ่งครับ
โอเคครับน้อง
ขอบคุณมากครับเอ้ยอะไรอ่ะ เสียดายหมด แฟนในฝันของพี่คือใครครับ
ผมไม่จำเป็นต้องมีแฟนในฝันครับเพราะผมมีแฟนในชีวิตจริงอยู่แล้วเขาชื่อพลอยผมรักเขามากเขาสวยมากที่สุดในโลก
เออเอ้าแล้วถ้าสมมุติว่าพี่กับพลอยไม่ได้เป็นแฟนกันพี่อยากได้
ลิซ่าแบล็คพิงค์
อ๋อ
ฮะ
คือว่าเรื่องนั้นน่ะคือว่าพี่น่ะตัดสินใจแล้วว่าจะสนับสนุนให้อาเรียเป็นประธานนักเรียน
หนู
ฮะ
หนูถูกคุณอาเรีย เอ็น ที อาร์ พี่ชายไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ถูก เอ็น ที อาร์ ไปสักหน่อยไฟ
โถ่เว้ยไอ้เจ้ามนุษย์ดาวหนุ่มนมนี่ขนาดแค่คับซีของฉันยังไม่สมใจพอให้นายอีกเหรอ
อ่าซื้อยังไงจ๊ะ
ซื้อกล่อง
อันอยู่จักปีอะไร
สิบหก เอ้ย ยังวะ
เฮ้ย
ทำทำไมอ่ะ
พี่ก็ลองตะโกนดูดิ
คนก็เยอะเนี่ยถ้าทำไปเนี่ยอายเขาแย่เลยเนี่ย
โอ้ถ้าพี่ยอมตะโกนนะหนูยอมเป็นแฟนพี่เลย
จริงนะ
อืม
ฮะเฮ้ยที่อะไรเนี่ย What the fuck ตัดภาพไปที่นักข่าวปีโป้ในสถานที่ที่คนร้ายกำลังลงมือก่อเหตุปีโป้ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเหตุการณ์จริง
อุ๊ยดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เธอแล้วนะพ่อคนเก่งโอ้ใช่พูดถึงพ่อ แมลงสาบตัวนี้น้องเลี้ยงมากับมือใช่ไหมครับ <gasps> นี่น้องรู้หรือเปล่าว่าแมลงสาบตัวนั้นจะเติบโตมากลายเป็นฆาตกรโรคจิตถลกหนังชาวบ้านเขาไปทั่วน่ะและตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ด้วยนี่พี่ไม่อยากคิดเลยนะว่ากว่าจะจับได้นี่คงตายกันเป็นร้อยก็เพราะไอ้ปีศาจที่น้องเรียกว่าลูกน่ะ <laughs> คุณพ่อไว้ใสอะเนาะ
พี่ครับพี่ครับขยับรถให้ผมหน่อยครับอ๋อคันไหนเลยครับน้อง คัน อยากจะโดนตัดจบหรือไง โทรไปขออ้ายล็อตเป็นแฟนกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลกินข้าวละ
แม่งเว้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่คือเขาคิดถึงตัวเองไงทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังกินก่อยปลาเค็งอยู่
กูมักมึงวะ
กูหัวมึงอาจจะต้องใส่เวลาในการให้คำตอบเดี๋ยวมืออื่นกูมาถามใหม่กันไหนเว้ย
เดี๋ยวกูมาเด้อเว้ย
อ่าโอเคโอเค
มีสองอย่างไม่ให้เจ้าเลือกระหว่างหนังธี่หยดกับหนังสัปเหร่อจะมักหนังหยังที่สุด
หนัง อันนี้เท่าไหร่
พันห้า
พันสาม
พันสี่ไป
พันสองไป
อ่ะพันสามก็ได้อ่ะ
เอามาพันหนึ่ง
เพราะเหตุผลบางอย่างเจนอสคงเลยมาอยู่ที่บ้านด้วย
ยินดีต้อนรับกับซุนเซ ด็อกเตอร์บอกว่าเรื่องนี้เหมาะกับการทำงานบ้านมากกว่าค่ะ
แย่แล้วนึกสิ่งที่จะสอนเจนอสไม่ออกสักอย่างเลย
แว่ แว่
เอาไอติมไหมน้อง เยอะเลยเยอะเลยพวกเองก็คิดไปดึงดาวพลูโตกันแล้วหรอแค่เห็นหน้าแล้วก็เงาปริศนาก็คิดไม่ดีกันแล้ว ขนาดคนวาดยังคิดแล้วคนดูจะเหลืออะไร What the fuck จงฟังและปราบเบิร์นและนี่ก็คือเทพเจ้าของเรา
สวัสดีครับผมเทพเจ้าคนใหม่ครับ
สวัสดีค่ะท่านที่หิวแล้วใช่ไหมจะกินข้าวก่อนหรือว่าจะกินลอง
อะไรเนี่ย
ไหนมึงจะแฉเรื่องอะไรกูเหรอ คือเออวันก่อนกูเห็นมึงเอาขวดแชมพูตัวเอง อีสัตว์นรกกูเปล่านะ
เอาล่ะเช็คให้เรียบร้อยออกซิเจนสองถังยาลดความดันแล้วก็เลลดหัวหอมสามถุงพร้อมเมื่อไหร่ก็ออกตัวได้เลยคุณทหาร นั่นมันนกไม่นั่นมันเครื่องบินไม่นั่นมัน ความเจริญ
พ่อพ่อพ่อแล้วความเจริญไปไหนแล้ว
ไปไกลมากๆเลยลูก ไปไกลมากๆเลย
เออคุณอาดาจิเอโกะโอ้เคยมีประสบการณ์มาบ้างสินะครับ แล้วก็เคยแสดงภาพยนตร์มาก่อนด้วยเป็นภาพยนตร์แบบไหนอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ เอ วี ค่ะ
งั้นเหรอครับเออ
เอ วี ค่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเพื่อนขอยืมน้ำหน่อยโอเค
ฮะ ไหนว่ามึงจะยืมไงโป้ เฮ้ยโป้ มึงเอาทั้งขวดเลยเหรอ
อ่ะ นี่เพื่อน กูคืนละ
ตำรวจไม่จับเหรอกูปรึกษาทนายมันแล้วงั้นต้องเอาให้คุ้มชูกาชูกาชูการูนในข้อสรุปแล้ว การมีเมียเด็กทำให้หมาแก่อย่างเรามีความสุข ไม่เข้าคุกแน่
กินเด็กได้
โอ้กูรอมานานละ
แต่กูชอบเมียแก่
มึงเอาแม่กูไปเลย
ขอบคุณมากครับเพื่อน
นี่นะครับ นี่คือผลจากการทำงานหนักมา สี่ ปีกว่าของผม ตื่นเต้นมาก
ดึกดื่นดื่นมานั่งทำอะไรคนเดียวอะน้อง
เอ่อ ผมมานั่งรอเพื่อนครับ
เอ้า นั่นเพื่อนน้องใช่ปะ
เออไม่ใช่เพื่อนผมนะพี่ใครวะ
เอาว่าไง เอาหวัดดีเพื่อน โอ้พระเจ้าเธอโอเคไหมเพื่อน ให้ฉันโทรเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า เพื่อน ไม่เคอร์ติสอย่าเพิ่งตายนะ ฉันรักเธอ นายคือเพื่อนแท้
เฮ้ย ตำนานที่เขาเล่าขานกัน วิชามังกรสะบั้นกระบี่ รับข้าน้อยเป็นศิษย์ด้วยเถิด ท่านอาจารย์โป้
ทำไมพวกมึงดูเศร้ากันจังเลยวะเพื่อน
ถ้ามึงอยากรู้ก็นั่งเลย
นั่งก็นั่ง แล้วไงต่ออ่ะ
ม้าหน้าตรงเนี้ยสียังไม่แห้ง
เตรียมของนะเพื่อนเราต้องรีบไปแล้ว
เฮ้ยพี่โป้เป็นไงบ้าง
โหด้านในมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ยัดอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย ทำไมมันยัดเข้าไปยากจังวะ โหมีที่เปิดขวดด้วย
กูฝันร้ายแน่เลยว่ะคืนนี้
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน มึงลองดูดิ มึงกับกูต้องได้ลองทำด้วยกันสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ฮะ มึงกับกูนี่นะทำกันแบบนี้ ไม่มีใครก็ทำกันหรอก
ไม่ มันเป็นประสบการณ์ชีวิต มึงไม่อยากลองทำกับกูเหรอ
ก็ดูดิมึงเอาอะไรให้กูดูเนี่ย
โอ้ย กูอยากลองให้ไอ้ยาวๆ นั่นยัดเข้ามาในปากกูจังเลย
ปิโป้หมามึงก็ไม่เว้นหรอ
เขาบอกว่าเจ้าสิ่งนี้จะสามารถกรองน้ำจากน้ำสกปรกให้กลายเป็นน้ำสะอาดได้ เริ่มจากน้ำส้วมข้างบ้านกัน รสชาติถือว่าดีอยู่นะ
วิธีเป็นฮีโร่แบบคุณสาหัสหนึ่งทุกๆคืนให้มองหาสาวสวยที่กลับบ้านคนเดียว เดินตามไปส่งเขาแบบเงียบๆเพื่อระวังความปลอดภัย สอง ถ้าอีกฝ่ายสังเกตว่าเรากำลังเดินตาม ให้หัวเราะเพื่อแสดงความเป็นมิตร สาม ถามอีกฝ่ายให้แน่ใจว่าเขามาคนเดียวหรือเปล่า เพื่อแสดงความเป็นห่วง
มาคนเดียวเหรอจ๊ะสวยครับ
ถ้าเขาเงียบแสดงว่าเป็น introvert สี่ ถ้าอีกฝ่ายเริ่มวิ่งแสดงว่าเขาปวดอึ
รู้หรือไม่ครับว่าถ้าเราเอาน้ำทะเลมาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง เอ้ย เอาดี เราก็จะได้เกลือสดๆแบบนี้เลย ช่างครับ เอาผมทรงทูบ็อกครับ
ค่าตัดผม สองพัน นะน้อง เอ้า ไปไหนแล้ว
พังจังแวะ ลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลก ดูหน้าตานะครับ เป็นเกล็ดแบบนี้เลยอือเดี๋ยวผมจะลองกินแบบไม่แสดงอาการ เออ